เลือกบ้านทั้งทีต้องอยู่และอบอุ่นและตอบโจทย์ทั้งครอบครัว ที่นี่เลยค่ะ ซิตี้เซนส์ บางนา กม. 26 จากปริญสิริ อยู่ไปแล้วยิ่งรู้สึกว่านี่แหละบ้านที่เข้าใจชีวิตครอบครัวจริงๆ หลังที่เราอยู่นะคะจะเป็นแบบสปริงหน้ากว้างถึง 8 เมตร พื้นที่ใช้สอย 153 ตารางเมตร รองรับ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน ที่ชอบสุดคือแบบบ้านนี้ได้แปลงมุมทุกหลังพร้อมสวนข้างบ้าน ได้ทั้งความเป็นส่วนตัวพื้นที่ใช้สอยเพิ่ม และบรรยากาศโปร่งสบายรอบด้านเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ คิดว่าทาวน์โฮมจะอึดอัดใช่ไหมคะ แต่พออยู่จริงคือไม่เลย feel บ้านเดี่ยวมาก เพดานสูงเกือบ 2.8 เมตร มีช่องแสงใหญ่รอบบ้าน อากาศถ่ายเทดี วัสดุดูเรียบหรู อยู่ไปนานๆก็ไม่เบื่อค่ะ ฟังก์ชันในบ้านก็คือคิดมาดีเลย มีห้องนอนชั้นล่างใช้เป็นห้องทำงานหรือให้คุณแม่พักก็ได้ ไม่ต้องขึ้นบันได หลังบ้านลงเสาเข็มกับปูกระเบื้องไว้ให้แล้ว รองรับการต่อเติมในอนาคต ชั้นบนมี 3 ห้องนอนใหญ่เลยค่ะ อยู่ได้ยาว ลูกโตแยกห้องก็ยังไม่อึดอัด ส่วนกลางที่นี่ก็คือครบสุด มีคลับเฮาส์ ฟิตเนส kids room สระว่ายน้ำใหญ่แยกโซนเด็กไว้ให้ด้วย อยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องออกไปไหนไกลเลยค่ะ วันหยุดอยู่บ้านก็แฮปปี้ทั้งวัน ที่สำคัญนะคะ ยังมีส่วนกลางใหญ่อีกจุดที่มีทะเลสาบ มีสวนให้เดินเล่น ปั่นจักรยาน ไม่ต้องออกไปหาสวนสาธารณะใหญ่ๆที่อื่นแล้ว เพราะที่นี่ครบหมด บางคนอาจคิดว่าบางนากม. 26 ดูไกล แต่สำหรับเราคือพอดีมาก เพราะได้บ้านใหญ่ฟังก์ชันครบ ส่วนกลางจัดเต็มในราคาที่เริ่มแค่ประมาณ 2-4 ล้านบาทใครกำลังหาบ้านสำหรับครอบครัวอยากให้มาดู
คือถ้า
ซิตี้เซนส์ บางนา กม. 26 นะคะจะเข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงหลงรักที่นี่
แล้ว